สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมช่อง BOO Planet นะครับคลิปนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ จะมาทำปกคลิปหรือว่า YouTube Thambnail นะครับ ด้วยแอป canva ปกคลิปเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ บางทีคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันไปแสดงอยู่ที่ช่องแนะนำแล้ว แต่จะทำยังไงให้คนคลิกเข้ามา บางคนก็นิยมเอารูปของตัวเองนะครับทำซ้ำๆกันคนจะได้จำได้แอปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Canva เนี่ยมีทั้งที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับบนมือถือแล้วก็เข้าทางเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ คือ ใช้เครื่องคอมทำนะครับ แล้วแต่งานนะครับ คือมันทำงานได้หลายอย่างมาก พอโหลดเข้ามาแล้วผมข้ามขั้นตอนการ sign in นะครับ ก็ผูกบัญชีกับ Facebook นะครับเราทำงานที่มือถือแล้วสามารถไปแก้ในคอมได้นะครับ คือใช้ได้ทุก device นะครับ แล้วในแอปเนี่ยมันจะเซฟไว้แล้วก็เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ หรือจะส่งให้คนอื่นไปทำงานต่อก็ได้นะครับ แบบเป็นทีมงานเดียวกัน คือ ทำงานได้หลายอย่างมากเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า มันคล้ายๆโปรแกรมแต่งภาพนะครับ Instagram ทำโลโก้ทำโปสเตอร์นะครับทำได้หลายอย่างนะครับ จะเลื่อนให้ดูก็จะเป็นแนวแบบ Presentation นะครับสำหรับคนไหนที่เบื่อ ทำ IG Story ใช่ไหมฮะ ลองมาดู รูปแบบของในนี้ก็ได้ ก็จะมีเป็น template ให้นะครับ แต่ละ template เราก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนใส่ภาพของเรา เปลี่ยน wording ที่เราต้องการแทนก็ได้นะครับ คือมันจะมีตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษฟอนต์เนี่ยจะสวยดี หรือเราจะไม่เอารูปแบบตาม template พวกนี้นะครับ เราจะเอาภาพของเราเองแล้วไปใส่ตัวหนังสืออย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะค้นหาภาพของในแอปเนี้ยเขาก็มีภาพให้เราด้วยนะครับ ภาพ background ภาพทะเล ภาพหัวใจนะครับ ก็มีทั้งแบบฟรี แล้วก็ถ้าจะเอาภาพสวยๆ ก็มีแบบต้องเสียเงินนะครับเนี่ยนะครับจะมี ชิ้นงานให้เราเลือกนะครับ หรือเราจะกำหนด resolution เองพวก ratio นะครับ สัดส่วนความกว้างความยาวเนี่ยนะครับ แต่เราจะทำ thumbnail เราก็เลือกเอานะครับ ถึงแม้ตัวคลิปนี้จะทำแบบแนวตั้งนะครับ แต่ว่าปกคลิปที่มันจะโชว์ตาม ที่เขาแนะนำนะมันก็จะเป็นแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบแนวนอนนะครับ ก็เลือกมาสักแบบหนึ่งนะครับ อาจจะโหลดช้าหน่อย <laughs> ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ อย่าเรียกว่าเป็นการสอนเลยดีกว่า ผมก็ใช้ Canva เนี่ยทำบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่บางทีก็ ทำง่ายๆทำใน InShot หรือว่าทำในมือถือไปเลยนะครับ แต่ว่า Canva เนี่ยก็จะมีตัวหนังสือที่สวยหน่อยนะครับเนี่ยนะครับมันรูปที่ template เนี่ยเราจะเปลี่ยนรูปเป็นรูปของเรานะจะเลือกตรง Upload Media หรือว่าข้างบนนะครับ เลื่อนไปที่ Camera Roll ก็ได้นะครับ พอดีรูปผมเนี่ยโหลดเข้ามาอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วมันก็เลยง่ายนะครับ ถ้ายังไม่ได้เข้ามาก็ต้องให้มันอัปโหลดเข้ามาในโปรแกรมก่อน แล้วเราก็ใส่รูปเราเข้าไปแทนอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เปลี่ยนเป็นคำของเรา ข้อดีของ Canva ก็คือจะมีฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะแล้วก็สวยนะครับ ส่วนข้อด้อยก็คือ ตัวหนังสือเนี่ยมันไม่สามารถจะตัดขอบ เป็น border แล้วก็เป็นเงาแบบบางเว็บบางโปรแกรมนะครับ บางทีสีมันจะกลืนกับพื้นหลัง แล้วก็ใส่ขอบขาวขอบดำเพิ่มเงาเพื่อให้ตัวหนังสือมันเด่นขึ้นมานะครับ แต่ของ Canva ไม่มีแต่ก็จะแก้ด้วยการเนี่ยนะครับ กด เอฟเฟกต์ข้างล่างก็จะมีรูปแบบของตัวหนังสือ 5-6 แบบให้ปรับนะครับ บางทีมันก็จะ มีคล้ายๆกับเงาหรือว่าขอบอะไรขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็พอช่วยได้นะครับ แล้วก็ข้อด้อยอีกอันหนึ่งก็คือสีของฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยมันจะมีให้เลือกค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเซฟนะครับ ถ้าเป็นลูกศรลงอันนี้มันจะเซฟเลยนะครับ แต่ถ้าอันขวาสุดเนี่ยมันสามารถจะเข้าไปเลือกได้ว่า จะ save as ให้เป็นไฟล์แบบไหน จะเป็น JPEG หรือว่าจะเป็นไฟล์อะไร หรือว่าจะแชร์ลงโซเชียลมีเดียไปเลยInstagram Facebook อย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็สะดวกทำในมือถือก็ได้นะครับ อย่างบางทีเราไม่ต้องไปเปิดPhotoshop หรือว่า Illustrator นะครับ ก็ทำในมือถือแค่นี้ก็ได้นะครับ บางทีthumbnail อันนี้ก็เป็นนี่นะครับโปรไฟล์ของผมมันก็จะมีงานต่างๆ ที่เราเคยทำมันเก็บไว้ แล้วเราสามารถ จะเลือกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขงานก็ยังได้นะครับ ปกคลิป YouTube หรือว่าปกบทความต่างๆ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบออกแบบเองมั่งนะครับ ไม่ได้ใช้แบบ template ที่เขามีมาให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือกที่ YouTube Thumbnail นะครับ คือเราก็จะไม่ต้องมากำหนดค่าอะไรเองนะครับ เลือกที่ช่องแรกนะครับ blank นะครับ ช่องว่าง แล้วมันก็จะเป็นช่องสีขาวขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรา เลือกรูป เดี๋ยวจะลองเลือกรูปจากในโปรแกรม Canva นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่บางทีไม่รู้ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ไม่มีไอเดียอะไรนะครับ รูปในนี้บางทีก็มีรูปสวยๆเยอะนะครับ ก็ลอง ตรงแว่นขยายเนี่ยพิมพ์คำอะไร ที่เราจะค้นหาก็ได้นะครับ heart sea love อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรูปขึ้นมานะครับ แต่บางรูปก็จะต้องเสียเงินนะครับ ถ้าฟรีเขาจะขึ้นว่าฟรีนะครับ ถ้าเป็น เครื่องหมายอะไรเป็นเหมือนมงกุฎอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องไปเป็นสมาชิกนะครับ แต่รูปฟรีก็มีเยอะนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า beach ละกันนะครับ ส่วน element นะครับที่อยู่ข้างๆ photo มันก็จะเป็นเหมือน clip art เหมือนสติกเกอร์อะไรนะครับ ให้เรามาแต่งนะครับ ก็บางทีใส่รูปและใส่ตัวหนังสือแล้วอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไป ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ เราจะเลือกรูปที่ฟรีนะครับ ก็รูปทางขวามือข้างบนเนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วเราก็ลากให้เต็มพื้นที่เครื่องหมายบวกข้างล่างเนี่ย เราก็สำหรับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวหนังสือหรือว่าใส่ ภาพอื่นเข้าไปหรือว่า element นะครับ อย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆสติกเกอร์ clip art อะไรเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปในรูปได้นะครับ เราจะเพิ่มตัวหนังสือนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกข้างล่าง แล้วเดี๋ยวจะมีให้เลือกเราก็เลือก text นะครับ ตัวหนังสือเราก็จะพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ แต่มันจะมีแบบตัวอย่างให้เราเลือกด้วยนะข้างล่างนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้ แล้วถ้าเราถูกใจอันไหนเราก็ กดนะครับ มันก็จะ เข้ามาอยู่ในรูปนะครับ แล้วเราก็จะ กดที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วเราจะพิมพ์ข้อความของเราแทนนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับขนาดตัวหนังสือให้เล็กใหญ่ได้นะครับ จะเปลี่ยนสีก็ได้ จะใส่เอฟเฟกต์ก็ได้ ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ไปทดลองใช้กันได้ทั้งในมือถือหรือว่า ถนัดใช้เครื่องคอม นะครับ ก็สะดวกทั้ง2อย่างนะครับ จะเลือก อาจจะเพิ่มตัวหนังสืออีกชุดหนึ่งเข้าไปนะครับ เห็นฟอนต์ภาษาไทยอันนี้นะครับ 50 ยังแจ๋วเนี่ยชอบนะครับ ก็เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับสำหรับอันเล็กๆเนี่ยเราจะไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้นะครับ delete element นะครับ ข้างบนก็เช่นกันนะครับ แล้วไอ้ตรงตัวหนังสือใหญ่ๆที่เราชอบฟอนต์เนี้ยเราก็ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความของเราเข้าไปแทนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เปลี่ยนสี เพิ่มขนาดลดขนาดใส่เอฟเฟกต์นะครับทำได้หมด ลองทำให้ดูง่ายๆแล้วกันนะครับ ปกคลิปเนี่ยบางที มันโชว์อยู่ในช่องแนะนำมันจะเล็กนิดเดียวนะครับ บางคนก็ต้องบอกว่าตัวหนังสือเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ มีความชัดเจนมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ หรืออย่างที่ผมบอกบางคนเนี่ยนิยมใส่รูปตัวเองเข้าไปนะครับ เพื่อคนจะได้จำได้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนชื่อตอนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่ารูปเก่าก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ลองทำอีกสักอันหนึ่งนะครับ จะเลือกรูปของเราเองนะครับ จากมือถือ ถ้ายังไม่เคยใช้งานเนี่ยจะต้องกดสีม่วงนะครับ Upload Media นะครับ แล้วก็เลือกรูปจากมือถือเราเข้าไปไว้ในโปรแกรมก่อน แต่ผมจะเลือกรูปที่ผมเคยใช้งานแล้วก็อยู่ในโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็ดึงเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวหนังสือเข้าไป บางภาพนี้ก็อาจจะใส่ตัวหนังสือยากนิดนึงนะครับ ที่จะให้เด่นออกมานะครับ แต่ก็บางทีก็แล้วแต่เราอยากจะเลือกรูปนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือก็ต้องใหญ่พอสมควร แต่ว่าอย่าให้มันตกขอบมากนะครับ โดยเฉพาะทางมุมขวาด้านล่างที่มันจะแสดงว่าคลิปนี้ยาวกี่วินาทีนะครับ คือปกคลิปอย่าเอาอะไรสำคัญตัวหนังสือสำคัญไปอยู่ทางมุมขวาด้านล่างนะครับ เพราะมันจะถูกทับด้วยตัวหนังสือที่เป็นเวลากี่นาทีกี่วินาทีตรงนั้นนะครับ นึกออกไหม ทีนี้ผมจะเลือกรูปภาพขึ้นมาซ้อนรูปภาพนะครับ เอาตัวโลโก้ของ Canva กับตัว ที่เป็นโลโก้ของช่องผมนะครับ booplanet นะครับ มาใส่ภาพปกติก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าจะเป็น กลมๆอย่างเงี้ยก็ต้องหาแอปที่ตัดภาพเป็นกลมๆนะครับ อย่าง Remove BG หรือว่า PicsArt อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะ ทำให้ดูนะครับ คือจริงๆแล้วก็ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเปิด Photoshop ทำนะพอจะทำได้นะครับ แต่ว่า สายตาไม่อยากไปเพ่งมากนะครับ บางทีปกคลิปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ความละเอียดอะไรมาก แบบชนิดที่ต้องตัดขอบต้องไดคัตกันแบบเป๊ะอะไรแบบนั้นนะครับ มันแสดงออกมาแค่ช่องเล็กนิดเดียวเองนะครับ ที่สำคัญก็คือ รูปแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ เคยเห็นไหมบางคลิปอะที่พอเราเข้าไปแล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเข้ามาเพราะปกคลิปนะ บางทีใส่รูปเซ็กซี่หรือว่า บางคลิปเนี่ย รูปปกเนี่ยมันเขาทำดีจริงๆนะครับ ทั้งที่ ตัวคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ หรือว่าตัวหนังสือเนี่ยก็ต้อง create นะ คำสั้นๆ แต่ว่าทำให้คนสนใจอยากจะดูเนี่ยบางทีก็ไม่ง่ายนะครับ บางทีคอนเทนต์ซ้ำๆกันเนี่ยนะครับ อย่างไปเที่ยวเนี่ยก็คนไปเที่ยวกันทำออกมาเยอะแยะ แต่ว่าบางคนปกสวยกว่าก็ทำให้คนคลิกเยอะกว่าก็มีนะ โอเคครับ พอได้ ปกคลิปที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็เซฟไว้ในเครื่องใช่ไหม แล้วเราก็ไปเปิด YouTube Studio นะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขนะครับ แล้วก็อัปโหลด ปกคลิปเข้าไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็น่าจะทำกันเป็นทุกคนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้การทำปกคลิป YouTube Thumbnail ด้วยแอป Canva นะครับ ก็มาแชร์กันนะครับ บางคนก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่เคยใช้โปรแกรมอื่นนะครับ จะลองดูก็ได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ